สวัสดีครับวิดีโอช่วงนี้นะครับก็จะมาลองทดสอบนะครับในส่วนของตัว FlashPlayer ดูนะครับหลายๆท่านเองก็เคยอาจจะมีตั้งกระทู้ไว้บ้าง หรืออาจจะดูจากเว็บเมืองนอกบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ดาวน์โหลดตัว FlashPlayer ไปติดตั้งที่เครื่องนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวไอคอนในส่วนของ FlashPlayer ขึ้นมานะครับทีนี้เวลาทดสอบขั้นแรกนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดตัว Flash นะครับแอปพลิเคชันก็จะถามว่าจะใช้ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์ไหนเปิดนะครับ ผมจะลองไล่ไปทีละตัวเลยนะครับผมไปที่ตัว เบราว์เซอร์ของมากับเครื่องก่อนนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะแสดงในส่วน content ของตัวที่เป็นแฟลชได้นะครับ ก็คือมันจะไม่มีข้อความขึ้นมานะครับทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ลองไปเปิดกับ Chrome นะครับ เห็นไหมฮะเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เองก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Firefox นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ถ้าสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวเบราว์เซอร์ก็จะแสดงผลในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็อุ่นใจได้เลยว่าโอเค มันสามารถที่จะเปิดแฟลชเว็บที่ใช้ที่ตัวการแสดงผลนะครับ หรือเว็บที่เขียนขึ้นมาจากตัว FlashPlayer นะครับ ทีนี้เราลองมาทดสอบกันดูนะครับ ว่าโอเคเมื่อมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เข้าที่ Google นะครับ เรามาค้นหากันเลยนะครับผมค้นคำว่านะครับเว็บแฟลชสวยๆนะฮะ โอเค นะครับก็มีให้เลือกดูเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบเว็บแรกเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ ตัว preloader ของเขาก็แสดงขึ้นมานะครับ นะก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับ จริงๆมีเสียงนะฮะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าโอเคเปิดดังหน่อยนะครับ นะฮะ สามารถที่จะโต้ตอบนะฮะกับตัวสคริปต์ของ Flash ที่เขาตั้งค่าไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะโต้ตอบกันได้เลยนะครับ เหมือนทั่วๆไปนะฮะ นะฮะ โอเคนะฮะนี้เดี๋ยวลองอีกสักเว็บหนึ่งนะครับ เว็บนี้แล้วกัน พอลงเสร็จแล้วนะครับในส่วนเบราว์เซอร์ของ Firefox เองนะครับก็ไปเปิดในส่วนของตัว ตั้งค่ามันนะครับว่าให้มันรันสคริปต์นะครับจะให้ลักษณะของ การสอบถามก่อนนะครับหรือว่าจะเปิดตลอดก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเว็บก็ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เว็บอื่นแล้วกัน นะฮะนี่เห็นไหมฮะ นะฮะในส่วนของเว็บไซต์เองนะครับถ้าบางเว็บเขาอาจจะเป็นลักษณะของ การตรวจสอบ device นะครับ หรือตรวจสอบเป็นลักษณะโค้ดตรวจสอบว่าโอเคถ้าเข้าจากมือถือมันจะไปลิงก์ไปหาตัวเว็บเพจที่ใช้แสดงกับมือถือเท่านั้นนะครับอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นจะไม่สามารถดูได้นะครับแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ล็อกไว้นะฮะเราก็จะสามารถที่จะดูได้เลย นะฮะก็มีเสียงนะครับ สามารถโต้ตอบสคริปต์ได้เช่นเดียวกันนะครับปกติเลย นะฮะการแสดงผลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เข้าสักเมนูนะครับ ภาพก็แสดงผลปกตินะครับลื่นดีนะครับ ที่ในวิดีโอที่เป็นลักษณะของภาพ slow นะฮะหรือมีการกระตุกนะครับอันนี้เป็น ในส่วนของตัวผมใช้โปรแกรม TeamViewer Remote เข้ามานะฮะนี่เบอร์มาอาจจะทำให้ตัว traffic มันเยอะนะฮะอาจจะทำให้ภาพกระตุกนะครับแต่จริงๆการแสดงผลจริงก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับใช้ได้นะครับ อันนี้ก็สมมติเรียกเมนูขึ้นมานะก็จะมีเมนูให้เราเลือก โอเคผมว่าตรงนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้นะครับยังไงก็ลองไปทดสอบดูนะครับหรืออาจจะลงแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ